สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกละ เราก็จะมารู้จักคำภาษาต่างประเทศที่ปะปนอยู่ในภาษาไทยของเรา วันนี้เรามาดู อ่ะ นักเรียนลองบอกคุณครูที่ว่าในห้องเราเนี่ยจะมีคนที่ชื่อเป็นคำไทยแท้สักกี่คนนะ ชื่อของนักเรียนหลายๆ คนในห้องนี้นะ เหมือนห้องป.6/1 เนี่ยมี 40 คนเนี่ย แทบจะตั้งแต่ 35 คนขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่เป็นคำไทยแท้ อ่ะ หนูชื่ออะไรจ๊ะ นัทนิชา นัทนิชามีกี่พยางค์ นัทหนึ่ง นิสอง ชาสาม เห็นไหมมีสามพยางค์ คำที่มีหลายพยางค์มักจะเป็นคำบาลีสันสกฤตนะ อย่างนัด นักเรียนลองดูคำว่านัด นอเณร ไม้หันอากาศ ฐอฐาน นักเรียนลองเขียนเป็นคำอ่านคำว่านัด นัด นอเณร ไม้หันอากาศ ฐอฐาน ถ้านักเรียนเขียนเป็นคำอ่าน นักเรียนก็จะเขียนได้ว่า นอหนู ไม้หันอากาศ ดอเด็ก แสดงคำว่านัดเนี่ยที่มันสะกดด้วยฐอฐานเนี่ย มันสะกดไม่ตรงตามมาตรา ถ้ามันสะกดตรงตามมาตรา มาตราตัวสะกดมันต้องสะกดด้วยดอเด็ก แต่นี่มันสะกดด้วยฐอฐาน อย่างนี้เขาเรียกว่า สะกดไม่ตรงมาตรา คำที่สะกดไม่ตรงมาตรา มักจะเป็นคำบาลีสันสกฤต อย่างคุณครูเนี่ย คุณครูชื่อปราโมทย์ นักเรียนลองเขียนคำว่าโมทย์ สระโอ มอม้า ทอทหาร สะกด ถ้าเราเขียนเป็นคำอ่าน มอโอโม โมดอโมด ถ้ามอโอโม โมดอโมด แสดงว่าสะกดด้วยแม่กด แม่กดแล้วสะกดด้วยดอเด็ก เขาเรียกว่าตรงตามมาตราตัวสะกดจะเป็นคำไทยแท้ แต่ถ้าคำว่าโมด โมดมันสะกดด้วยทอทหาร ทอทหารอยู่ในแม่กดไหม อยู่ในแม่กด อย่างนี้เขาเรียกว่าสะกดไม่ตรงตามมาตรา ก็เป็นคำบาลีสันสกฤต นักเรียนลองดูคำว่าโมดสิ มอโอโม นะสะกดด้วยทอทหาร แล้วมียอยักษ์การันต์ คำที่มียอยักษ์การันต์คำที่มีตัวการันต์ทั้งหมดน่ะ ชื่อของนักเรียนในห้องนี้ส่วนมากก็จะมีตัวการันต์คำที่มีตัวการันต์จะไม่ใช่คำไทยแท้คำไทยแท้จะไม่มีตัวการันต์คำไทยแท้จะต้องสะกดตรงตามมาตรา เพราะฉะนั้นคำว่าปราโมทย์ก็เป็นคำบาลีสันสกฤต คำบาลีสันสกฤตนักเรียนจะสังเกตได้ไงล่ะเมื่อกี้คุณครูบอกหลักเกณฑ์สังเกตไป2ข้อละ 1ใครตอบคุณครูได้ 1คำบาลีสันสกฤตจะมีหลายพยางค์เช่นคำว่าธรณีธรณีแปลว่าแผ่นดินธรณีมีกี่พยางค์3พยางค์เห็นไหมแล้วธรณีเนี่ยมีวรรณยุกต์ไหม ไม่มี วรรณยุกต์คืออะไร ไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวา คำบาลีสันสกฤตจะไม่มีวรรณยุกต์แล้วก็จะไม่มีไม้ไต่คู้ถ้านักเรียนเห็นคำที่มีรูปวรรณยุกต์ นะอย่างคำว่าม้า มออามา วรรณยุกต์คืออะไร โทอย่างนี้ไม่ใช่คำบาลีสันสกฤตแล้วนะคำที่มีไม้ไต่คู้ปอเอะเปะเปะนอเป็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่คำบาลีสันสกฤตนะอันนี้คือหลักเกณฑ์อีกข้อหนึ่งนะโกลาหล นักเรียนลองเขียนที่โกลาหลเขียนไง กอโอโก นะรออารา หอหีบลอลิงโกลาหลมีกี่พยางค์3พยางค์คำที่มีหลายพยางค์มักจะเป็นคำบาลีสันสกฤตโกลาหลมีรูปวรรณยุกต์ไหมไม่มีไม้เอกไม้โทโกลาหลคำว่าหน หอหีบลอลิงลอลิงรอเรือรอจุฬาสะกดด้วยแม่กลอย่างนี้เขาเรียกว่าสะกดไม่ตรงตามมาตราคำที่สะกดไม่ตรงตามมาตรามักจะเป็นคำบาลีสันสกฤต นักเรียนจะเห็นไหมแล้วว่าคำบาลีสันสกฤตนะเข้ามาปะปนในภาษาไทยของเราเนี่ยเป็นจำนวนมากนะอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างว่าชื่อของนักเรียนนะในห้องนี้ก็เป็นคำบาลีสันสกฤตทั้งหมดเลยจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นคำไทยแท้แค่ไม่กี่คำนะอย่างจังหวัดตรังตรอะงอตรังอย่างเงี้ยมี1พยางค์ แล้วก็สะกดตรงตามมาตราคือสะกดด้วยแม่กง อย่างเนี้ยก็จะเป็นคำไทยแท้จังหวัดตากใครเคยไปบ้างมีเขื่อนภูมิพลน่ะเขื่อนที่ใหญ่มากเลยตออาตาตากอตากอย่างนี้เรียกว่าสะกดตรงตามมาตรา แม่กกแล้วสะกดด้วยกอไก่ ก็จะเป็นคำไทยแท้นะแต่คำบาลีสันสกฤตเนี่ยจะเป็นคำที่มีหลายพยางค์นะอย่างที่คุณครูบอกนะโกลาหลธรณีองคุรี นะประวัติศาสตร์ นะมยุรฉัตรอย่างนี้เป็นคำบาลีสันสกฤตทั้งหมดเลยคำบาลีสันสกฤตจะไม่มีวรรณยุกต์แล้วก็ไม่มีไม้ไต่คูนะคำบาลีสันสกฤตมีถามว่าคำบาลีสันสกฤตที่สะกดตรงตามมาตราตัวสะกดมีไหมมีเช่นคำว่ากระหนกกระหนกเห็นไหมสะกดด้วยกอไก่หอนออกกอหนกแม่กกแล้วสะกดด้วยกอไก่แต่กระหนกไม่ใช่คำไทยเป็นคำบาลีสันสกฤตอดิเรกอดิเรกมีสามพยางค์อะหนึ่งดิสองเลขสามอดิเรกมีสามพยางค์คำที่มีหลายพยางค์จะเป็นคำบาลีสันสกฤตเห็นไหมคำว่าเลกเลกสะกดด้วยกอไก่นะอยู่ในแม่กกอย่างนี้เรียกว่าตรงตามมาตราตัวสะกดคำบาลีสันสกฤตมีทั้งคำที่สะกดตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรา แต่ส่วนมากคำบาลีสันสกฤตจะสะกดไม่ตรงตามมาตราคราวนี้นักเรียนมาดูสิคำบาลีสันสกฤตนะจะมีพยัญชนะที่ผสมอยู่และเป็นคำที่พยัญชนะพวกนี้จะเขียนยากนักเรียนไม่ค่อยชอบเขียนเช่นทอฐานดอชดาตอปตัก ทอทงทอผู้เฒ่านะลึลือคำเหล่านี้จะเป็นคำ ที่ผสมและเป็นคำบาลีสันสกฤตทั้งหมดเลยนะอย่างคำว่าวุฒิ วุฒิวุฒิการศึกษา นะวุฒิการศึกษา เรารู้ได้อย่างไรล่ะว่าวุฒิการศึกษาเป็นคำบาลีสันสกฤตนักเรียนก็เขียนเป็นคำอ่านเนี่ย นักเรียนเขียนเป็นคำอ่านคำว่าวุฒิเขียนเป็นคำไทยแท้วออุดอแสดงว่าทอผู้เฒ่าวุฒิน่ะมันสะกดด้วยทอผู้เฒ่าแต่มันอยู่ในแม่กด แต่อยู่ในแม่กดจริงแต่มันสะกดไม่ตรงตามมาตรา และให้นักเรียนสังเกตคำว่าศึกษาเห็นไหมมีสอฤาษีสอศาลาคำที่มีสอฤาษีสอศาลาเนี่ยเป็นคำสันสกฤตจริงๆแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องแยกอีกนะว่าคำว่าศึกษาคำว่าโกลาหลคำไหนเป็นคำบาลีคำไหนเป็นคำสันสกฤตแต่ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6เนี่ยเขาต้องการให้นักเรียนรู้ว่ามันเป็นบาลีสันสกฤตเท่านั้นแต่ยังไม่ได้แยกออกมาอีกว่าคำไหนเป็นบาลีคำไหนเป็นสันสกฤตเดี๋ยวนักเรียนเรียนม.1 ม.2 ม.3 เนี่ยนักเรียนจะต้องแยกอีกนะนักเรียนก็ได้หลักเกณฑ์อีกข้อหนึ่งแล้วว่าคำบาลีสันสกฤตมักจะผสมด้วย ตัวพยัญชนะที่นักเรียนเขียนยากๆเช่นตัวอะไรบ้างล่ะ คอระฆัง นะแต่คอระฆังไม่ใช่ว่า พอนักเรียนพบตัวคอระฆังนักเรียนไปสรุปเลยว่าเป็นบาลีสันสกฤตไม่ได้นะ อย่างคำว่าฆ่าคำว่าคล้องคำว่าคล้อน อย่างเนี้ยคำว่าฆ่ามันมีพยางค์เดียว มันเป็นคำไทยแท้ แต่นักเรียนลองเขียนคำว่าคะนะรถ คะนะรถ นักเรียนเขียนคอระฆัง นอหนู รอเรือสอเสือคณรถมีกี่พยางค์3พยางค์พอนักเรียนไปเห็นคอระฆังปั๊บนักเรียนไปสรุปว่าเป็นคำไทยแท้ไม่ใช่คณรถเป็นคำบาลีสันสกฤตเพราะหนึ่งมันมีหลายพยางค์แล้วรถรอโอโลโลสอรถสอเสือไปอยู่ในแม่กดอย่างนี้สะกดไม่ตรงตามมาตราเพราะฉะนั้นคะนะรถเป็นคำบาลีสันสกฤตนะ ครูก็บอกหลักเกณฑ์ไปหลายข้อละคำบาลีสันสกฤตจะมีคำที่ประสมด้วยพยัญชนะซึ่งนักเรียนไม่ค่อยชอบเขียน นักเรียนก็ได้ทราบแล้วว่าคำบาลีสันสกฤตน่ะมันจะผสมด้วยพยัญชนะที่นักเรียนเขียนยากๆนะอย่างสอฤาษีสอสาราแต่ไม่ใช่ว่าทุกคำนะอย่างคำว่าศอกข้อศอกเนี่ยศอกสอ สออกศอกสอสาราออ่างกอไก่ศอกมีพยางค์เดียวและสะกดตรงตามมาตราแม่กกเพราะฉะนั้นเป็นคำไทยแท้คำว่าศอกคำว่าศึกสออึกอศึกเห็นไหมหนึ่งพยางค์และสะกดด้วยแม่กกคำนี้ไม่ใช่บาลีสันสกฤตอย่าไปสรุปว่ามันมีคอระฆังมันมีสอสาราแล้วมันจะต้องเป็นคำบาลีสันสกฤตหมดไม่ใช่นักเรียนจะต้องดูว่าคำบาลีสันสกฤตมันมีสอสาราสอฤาษีมันต้องมีหลายพยางค์แล้วมันต้องสะกดไม่ตรงตามมาตรา นะ วันนี้นักเรียนก็ได้รู้จักคำภาษาต่างประเทศที่เข้ามาปะปนในภาษาไทยของเรานะเราต้องมีคำภาษาต่างประเทศนะเข้ามาปะปนให้มากๆนะเราจะได้มีคำใช้มากขึ้นนะมีคำเป็นจำนวนมากคราวนี้เรามาสรุปคำบาลีสันสกฤตว่ามีลักษณะในการสังเกตอย่างไรอ่ะไหนใครตอบคุณครูได้ หนึ่งเป็นยังไงนักเรียนจะรู้ได้ไงมันเป็นคำบาลีสันสกฤตหนึ่งมีหลายพยางค์ นะชื่อนักเรียนน่ะใครมีตัวการันน่ะ ใครสะกดไม่ตรงตามมาตราล่ะ นะ ปรเมศ นะณัฐวุฒิ นันทิดาอย่างเนี้ยเป็นคำบาลีสันสกฤตทั้งหมด ปาริชาติอ่ะ มีหลายพยางค์พยางค์เดียวเป็นคำภาษาเป็นคำบาลีสันสกฤตได้ไหม ได้คำเดียวก็เป็นคำบาลีสันสกฤตได้ถ้ามันสะกด ไม่ตรงตามมาตราแล้วมันไม่มีรูปวรรณยุกต์อ่ะเรามาดูหลักเกณฑ์ข้อต่อไป นะคำบาลีสันสกฤต มักจะมีตัวการัน นะชื่อของใครมีตัวการันล่ะ นะก็จะเป็นคำบาลีสันสกฤตทั้งหมดนะบางทีไม่ใช่ไปสรุปนะว่าเป็นคำบาลีสันสกฤตทั้งหมดเพราะคำภาษาอังกฤษก็มีตัวการันอย่างคำว่าสัตว์ นะสัตว์นักเรียนลองเขียนดิสอเสือแม่นากาศตอเต่าเห็นไหมสะกดได้ไม่กดแต่มันสะกดด้วยตอเต่าเขาเรียกว่าสะกดไม่ตรงตามมาตราแล้วมีวอแหวนการันอย่างนี้เป็นคำบาลีสันสกฤตเพราะมันเข้าหลักเกณฑ์ว่าสะกดไม่ตรงตามมาตราแล้วมีตัวการันนะคำที่มีตัวการันมักจะเป็นคำบาลีสันสกฤต คำบาลีสันสกฤตจะไม่มีรูปวรรณยุกต์เอกโทตีจัตวาแล้วก็ไม่มีไม้ไต่คู คำบาลีสันสกฤตมักผสมด้วยพยัญชนะที่ นักเรียน เขียนยากๆมีคอระฆังชอเชอดอชดาตอประตักถอฐานทอผู้เฒ่า นะสอสาราสอฤาษี แล้วมีคำว่ารึรือนักเรียนรู้จักตัวรึไหมเช่นเขียนคำว่าฤทธิ์ ฤทธิ์นักเรียนเขียนรึก็ถอถุงแล้วลากหางมายาวๆทอทหารทอธงสระอิการันถ้านักเรียนเขียนเป็นคำอ่านเป็นคำไทยแท้ก็รอเรือสระอิดอเด็กเพราะฉะนั้นฤทธิ์ฤทธิ์มันสะกดด้วยทอทหารมันก็ไม่ตรงตามมาตราละและฤทธิ์มันก็มีตัวการันอีกและฤทธิ์มันก็มี ตัวรอรึคำที่มีรอรึรึรือฤาษีอย่างเงี้ยไม่ใช่คำไทยแท้เป็นคำบาลีสันสกฤต วันนี้นักเรียนก็เรียนรู้ในเรื่องของคำบาลีสันสกฤตนะนักเรียนก็ทบทวนในหนังสือเปิดใน Google ใน YouTube เสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมทำใบงานนะใบงานนักเรียนวันนี้ก็ยังทำลงในสมุดอย่าลืมเขียนวันที่ทำเสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้แล้วก็ทำข้อสอบด้วยจะได้รู้ว่านักเรียนได้กี่คะแนนครูเก็บเป็นคะแนนด้วยนะนักเรียนก็ลองทำดูว่าได้เท่าไหร่เวลาทำก็เปิดหนังสือได้นะจะได้เข้าใจมากขึ้น วันนี้คุณครูก็ขอลานักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองทุกคน คุณครูก็ขอบคุณแล้วเดี๋ยวเราก็จะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในเรื่องคำไทยแท้สวัสดีครับ